สวัสดีค่ะทุกคนนั่งเอียงเอาไหม <laughs> วันนี้นะคะก็จะมาทำ unboxing ตุ๊กตาอีกแล้วจ้า บางท่านอาจจะแบบโอ๊ยเสียงดังขอโทษนะ <laughs> บางท่านอาจจะแบบเห็นว่าเอฟไม่ค่อยได้ลงก็อาจจะคิดว่าเอฟไม่ได้ทำแล้วแต่ไม่จริงๆทำตลอดทุกคนแต่ว่าบางทีมันหาจังหวะลงอ่ะเอฟจะพยายามลงแบบ เรื่องกระเป๋าสลับกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับกระเป๋าอะไรเงี้ย <laughs> คือมีตารางในหัวของตัวเองนะแล้วไอ้แกะกล่องตุ๊กตาเนี่ยมันไม่ค่อยได้รับการแบบใส่ลงไปในตารางสักทีคือมีอยู่ในสต็อกอีกประมาณ 2-3 คลิปเลยทีเดียว <laughs> นะคะก็วันนี้มาอัดก่อนเดี๋ยวจะลงวันไหนก็อีกเรื่องนึงนะ ให้ดูก่อนว่าจะมีตัวอะไรบ้างนี่ให้ spoil นิดนึงจึงจึง เหมือนกัน อันเนี้ยได้ของมาเหมือนเดิมเนาะถ้าเกิดใครสงสัยว่าเอฟซื้อจากร้านไหนเอฟซื้อจากร้านมาจิช็อป อันนี้นะคะอย่างที่เอฟเคยบอกก็เอาของเขามา unboxing แบบหลายคลิปแล้วค่ะยังไม่เคยบอกเขาเลยเนื่องจากแบบไม่ค่อยมีคนดูไงก็เลยเขิน <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าแบบอีอะไรขี้อวด <laughs> นะก็ ซื้อ <laughs> เอาไปต่อไม่ถูกเลยซื้อจากร้านมาจิช็อปค่ะทุกคนรอบนี้ก็เหมือนเดิมว่าได้มาแบบประมาณเกือบ2 week แล้วแล้วก็ไม่ได้แกะสักที เนื่องจากแบบมีแบบคลิปนู่นนี่นั่นบางทีแบบมีคลิปฉุกเฉินเรื่องข่าวสาร channel หรือแบบเรื่องโควิดอะไรเงี้ยที่แบบเอฟไปตรวจมาเอฟก็เลยแบบอยากแทรกคิว up ก่อนให้มันแบบ real time อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยมีการแบบเลื่อนคลิปในสต็อกไปพอสมควรนะคะ ทีนี้มาดูกันเลยดีกว่า ว่ารอบนี้มีตัวอะไรบ้าง เอานี่ตัวนี้ตัวแรก ตัวนี้เคยมีอยู่แล้วนี่อยู่ข้างหลังน้องอยู่ข้างหลังเห็นตัวฟ้าๆไหม อันนี้เอามาอยู่เป็นเพื่อนกันนี่เป็นน้องเซนิกาเมะอันนี้ไม่ได้ตาบอดนะน้องแบบว่าขยิบตา <laughs> แต่ว่าอันนี้น้องเป็นร่างนอน ร่างนอนอารมณ์นี้นี่หลบไปค่ะลูกหลบหลบหลบนิดนึงค่ะลูกค่ะ เข้ากับน้องฟูชิกิดาเนะที่ก็นอนอยู่เหมือนกัน หอยยา น่ารักถ้าใครจำได้เนี่ยก็อุ๊ยมีรอยเปื้อนอ๋อโอเคออกถ้าใครจำได้ก็เดี๋ยวนะเอาอีกแล้ว ห้อยอะไรฮัลโหลห้อยอะไร จริงถ้าใครรู้เนี่ยบอก FT ว่าไอ้สายเนี่ยเอาไว้ห้อยอะไรเหรอ งงมากเลยเนี่ย ก็ถ้าเกิดใครจำได้นะเอฟเคยบอกประวัติ เอาใหม่ มีขั้นรายการสั่งไลน์แมนสั่งกุ้งเผามากิน การแบบ stay home การอยู่บ้านเนี่ยห้ามเราเรื่องกินไม่ได้จริงๆทุกคน ออเดอร์กระจายมากนี่ออเดอร์กุ้งเผามากิน <laughs> อ่ะมาต่อคือถ้าใครจำได้คลิปที่เอฟเคยบอกเนอะก็คือน้องเซนิกาเมะเป็นหนึ่งในโปเกมอนเริ่มต้นหรือที่เรียกว่าตัว starter gen แรกเป็นตัวที่เอฟชอบนะคะเพราะเอฟชอบโปเกมอนน้ำมากเป็นพิเศษเนาะก็ชอบน้องเซนิกาเมะมากเลยตอนเด็กๆอ่ะหัดวาดรูปโปเกมอนอ่ะก็เซนิกาเมะเป็นตัวแรกๆเลยที่หัดวาดแล้วก็วาดได้ <laughs> เดี๋ยวนี้วาดไม่ได้แล้วมั้ง นะก็ให้ดูก่อนนี่น่ารักน้องมีความนอนหางมีความต่องแต่ง น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะตัวนี้เป็นป้ายของ ช็อปโปรเหมือนกัน เดี๋ยวไปญี่ปุ่นรอบหน้าต้องแบบไป search แล้วว่าช็อปโปรมันคือที่ไหน ฉันจะต้องไปกวาดตุ๊กตามาจากที่นี่ให้ได้ <laughs> เพราะมีความรู้สึกว่าตุ๊กตาเขามีความน่ารักมากเลยดูดีแล้วเป็นแบบขุยๆอ่ะเป็น texture แบบขุยๆน่ากอดอ่ะชอบ เนอะน่ารักมากเลยค่ะก็ นี่อ่ะหลบไปสิคะลูกค่ะ นอนคู่กันกับน้องฟูชิกิ ยังหาฮิโตะคาเงะนอนไม่ได้อ่ะเดี๋ยวจะเอามาแบบให้เป็น complete set ให้ได้ รอก่อนแล้วกันนะทุกคนมันต้องแบบต้องการจังหวะ <laughs> คือบางทีอ่ะเวลาอย่างที่เอฟบอกอ่ะเอฟ CF ตุ๊กตาใช่ไหมก็จะไป CF ในไลฟ์เนื่องจากไม่ชอบแบบแคปรูปแล้วแบบส่งไปอะไรเงี้ยไม่ท้าทายเนาะแต่ในความท้าทายก็คือเราบางทีเราไม่ทันคนอื่น จริงบางทีไม่ทันคนอื่นคนอื่นแบบเน็ตเร็วกว่าพิมพ์เร็วกว่าอย่างเงี้ยก็แบบพลาดไปหลายตัวเหมือนกันนะ เสียใจอ่ะมาทีนี้อันต่อไปเป็นโปเกมอนอีกหนึ่งตัวเหมือนกันเป็นตัวแบบคลาสสิก นั่นก็คือจึงนี่ น่ารักน้องออกกล้องแล้วน่ารักมากเลยลูก ชื่อน้องมิวนะคะน้องมิวเนี่ยเป็นโปเกมอนเอาจริงจะบอกว่าไงดีอะเป็นโปเกมอนในตำนานหรือเป็นโปเกมอนมายาเอาจริงทุกวันนี้คือต่อให้เอฟเล่นเกมมาเยอะมากแต่เอฟก็ยังไม่ค่อยเข้าใจไม่เคยแบบไปนั่งศึกษาอย่างจริงจังนะว่าโปเกมอนในตำนานกับโปเกมอนมายามันต่างกันยังไง เอฟก็จะเรียกรวมๆทุกอย่างว่าเป็นโปเกมอนในตำนาน ทั้งหมดนะคะซึ่งมิวก็เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าตอนเด็กๆเราจะเรียกเนี่ยห้อยอีกแหละห้อย อะไร ใหญ่กว่าหน้าฉันอีกเนี่ยห้อยอะไรหรอ ตอนเด็กๆเราก็จะ รู้กันเนอะว่ามิวมันเป็นโปเกมอนในตำนานตัวแบบ original แล้วก็มีการแบบโดนขโมย DNA ของมิวเนี่ยไปทำมิวทูวิเอฟมีตุ๊กตามิวทูด้วยทุกคนเดี๋ยวไปหยิบมาให้แป๊บหนึ่ง แล้วเมื่อกี้พูดถึงอันนี้คือมิวนี่แล้วมิวโดนขโมย DNA เอาไปเหมือนอารมณ์โคลนนิ่งอ่ะแต่โคลนนิ่งออกมาแล้วไม่ได้เหมือนมิว กลายเป็นตัวนี้นี่มิวทู มิวทูก็จะมีความแบบ เท่ๆดูแบบ ดู dark dark เท่ๆดูแบบมีพลังเยอะอะไรอย่างนี้นะซึ่งตัวนี้ก็เป็น original ถามว่า เอาจริงไซส์ไม่เกี่ยวนะทุกคนแต่ดีไซน์อ่ะมันโคลนนิ่งกันมาจริงเหรอ <laughs> ทำไมแบบโคลนมาแล้วต่างกันขนาดนี้ อันนี้เป็นตุ๊กตามิวทูนะคะเขาเรียกว่ามิวทูซึ่งเอฟได้มาจากโปเกมอนเซ็นเตอร์นี่คิดถึงญี่ปุ่นจังเลย <laughs> งงแง เอฟได้มาจากโปเกมอนเซ็นเตอร์นะทุกคนตอนนั้นน่ะจำไม่ได้แล้วว่าเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์สาขาไหนเพราะว่า ไปญี่ปุ่นทุกครั้งทุกภูมิภาค ก็จะต้อง search หาว่ามีโปเกมอนเซ็นเตอร์ที่ไหนเราก็จะต้องแบบตามไปนะ ตามไปสิงไปแบบซื้อกลับมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็ได้มานะคะแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าเป็นแบบทริปไหนพยายามหาอยู่แป๊บนึงนะว่ามันมีเขียนเมืองหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีอ่ะ ไม่มีว่าเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์อันไหน นะคะก็ น่ารักมากเลยทีเดียวนี่นะเป็นมิวัน คือตอนเด็กๆเราจะติดไม่ใช่เราดิเอฟคนเดียวหรอมั้ง เอฟจะติดเรียกตัวนี้ว่ามิววันเพราะเนื่องจากอีเนี่ยมันชื่อมิวทูนึกออกปะ แต่ตอนแบบโตขึ้นก็จะแบบมิวก็มิวมิวเฉยๆก็ได้อะไรเงี้ยแล้วอันนี้เป็นมิวทูนะคะก็เป็นสองสีพี่น้องมิวที่เป็นแบบโปเกมอนในตำนานหรือโปเกมอนมายาสักอย่างนี่แหละ ถ้าใครมีความรู้แล้วแยกออกอะว่ามันต่างกันยังไงอะฝากคอมเมนต์ไว้ที่ comment section ให้หน่อยนะให้ความรู้เอฟและเพื่อนๆนิดนึงเดี๋ยวเอฟ pin คอมเมนต์ไว้ให้เลย นะคะก็นี่เป็นตัวที่ได้มาเป็นตัวที่2นะและอันนี้มีอยู่แล้วพี่มิวทูของเรานั่นเอง น่ารักมากเลย อัชชา วางไว้ ตุ๊กตาข้างหลังนี้มันจะล้นแล้วเอาจริงเอฟต้องหา จุดไปวางจุดอื่นบ้างแล้วแหละ ตอนแรกอยากเอามาทำแบบเป็น background น่ารักน่ารักตอนนี้มันเริ่มรู้สึกว่าแบบเริ่มรก นะคะแล้วก็ตัวสุดท้าย เป็นตัวแถม เป็นตัวที่แบบตอนแรกจะนอนแล้วอะแล้วก็แบบ อุ๊ยอันนี้น่ารักจังเลยเอามาด้วย <laughs> เอามาด้วยแล้วกัน ก็คือแต่มันไม่ใช่โปเกมอนแล้วนะทุกคนเป็นน้อง ฮิมาวาริ นี่น่ารักไหม ฮิมาวาริเป็นน้องสาวของชินจังนะคะ นี่อยู่ในชุดเดรสเด็กน้อยสีชมพู ให้ดูจึง <laughs> อนาจารหรือเปล่าอนาจารบูลลี่เด็กน้อยหรือเปล่าแต่ว่าให้ดูว่าน้องแบบใส่แพมเพิร์สอยู่ด้วย <laughs> น่ารักมากเลยอันนี้เป็นป้าย เครยอนชินจัง ป้ายเครยอนชินจังอันเนี่ยต้องแบบนี้ป้าวะถามจริง <laughs> ถึงจะเป็นพวงกุญแจอย่างถูกต้องอีพวกเนี้ยห้อยอะไรหรอ ให้สายมาด้วยเนี่ยห้อยอะไรหรองง <laughs> นะก็น่ารักมากเลยมาพร้อมกับพวงกุญแจแบบนี้นะคะก็ คือเอฟอะยังหา พวงกุญแจชินจังไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้เอามาเข้าเซตกับน้องชิโร่สักทีแต่ว่าได้น้องฮิมามาก่อนก็เลยเอามาก่อน นะคะเดี๋ยวรอพี่ชินจังมาอีกทีหนึ่งนะ คือถามว่าตุ๊กตาชินจังมันไม่ได้หายากหรอกทุกคนแต่ว่าที่เอฟดูอ่ะ มันคือเอฟอยากสะสมในลักษณะของพวงกุญแจแบบนี้ไซส์ประมาณนี้ นะคะแต่ว่าเนี่ยเทียบกับฝ่ามืออ่ะมันจะตัวประมาณขนาดนี้ซึ่งชินจังที่ช่วงนี้เขาร้านเขามีอยู่อ่ะมันเป็นแบบตุ๊กตาตัวใหญ่บ้างเป็นหมอนอันใหญ่ๆบ้างเอฟก็เลยไม่ได้เอามานะคะอยากได้ให้มันเป็นแบบไซส์เดียวกันให้เข้าเซตกันอ่ะนี่ให้ดูอีกที น่ารักเนอะ เอฟชอบพี่มาวลีเพราะอะไรรู้ปะ เอฟรู้สึกน้องมีความแบบคล้ายคลึงกับเอฟยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก <laughs> ในเรื่องของการแบบถ้าเกิดใครเคยดูนะจะเห็นว่าน้องฮิมาวาริชอบเพชร ชอบเพชรวิงวิงก็จะแบบเห็นเพชรวิงวิงไม่ได้เนอะและอีกอย่างหนึ่งก็แบบบ้าผู้ชาย <laughs> ฮิมาวาริบ้าผู้ชายเอ๊เหมือนฉันด้วยเนาะ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่า มาแบบอะไรนะ <laughs> นะคะก็เป็นตัวสุดท้ายของวันนี้นะที่ได้มา3ตัววีคล่าสุดเนี่ยไม่ได้ F อะไรมาเลยเพราะว่าไม่มีของที่ชอบอ่ะอันนี้อาจจะแบบเว้นช่วงไปแป๊บหนึ่งนะสำหรับตัว unboxing ตุ๊กตานะคะแต่ว่าถ้าเกิดได้ตัวไหนมาเพิ่มเติมเดี๋ยวก็เอามาโชว์ให้ดูกันอีกแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ